องค์ต่อไป300ลุย11องค์สุดท้าย11องค์สุดท้ายเอาแล้ว300พี่ละเมอฮะ เอาละและเป็นสัตตะผสมชนวนหน้าหลังเลขโค้ดอุ๊ยองค์นี้ประกวดได้พี่ผิวขึ้นตลอดแล้วพารามาก่อนเลยครับคนละ1ข้อ1บิตครับ พี่ละเมอฮะและพี่ดูนะสัตตะโลหะผสมชนวนงานหน้ากากพระออกวันแรกองค์นี้ไม่ต่ำกว่า700-800เพราะฉะนั้นใส่กันก่อนได้เลยครับ ใส่กันก่อนได้เลยครับ เอานะไม่มีใครใส่เพราะนั้นผมนับแค่3คนนะผมนับแค่3คนนะผมบอกก่อนนะเอา ผมขอคนละ1ขอก่อน350ครับ นะฮะองค์นี้ของดีเลยครับนะฮะ ขอคนละ1ข้อเลยครับพี่นะครับใส่มาก่อนได้เลยไม่งั้นผมไม่นับให้นะผมบอกก่อนพี่พาราพระเขามีนะครับ จบให้ได้หมดทุกพาราแหละแต่ว่าอันไหนที่มันเป็นสมเหตุสมผลพี่ก็ใส่ให้ผมแค่นั้นเองนะครับเอา350ไม่เป็นไรถือว่าซื้อใจไปนับ3 2 1ไป พี่เปาใส่มาที่400อ่ะใส่มาที่400เอานับขิงลิงโค้งครับ นับ5 4 3 2 1ไม่มีใครมากกว่า350ปิดการประชุมขึ้นที่ใครรับไปยินดีด้วยโอ้โหเสียดายจัดองค์นี้ปิดครับ เอาแล้วไปแข่งกันซะแล้วลูกค้าพี่จ๋า ขออีกทีหนึ่ง ใครจะดีใส่มานะไม่งั้นจบองค์นี้ผมลงไลฟ์เลยผมว่าสู้ไม่ไหวแล้วนะถ้าจบถ้าเหรียญ2หน้าจบ300กว่าเนี่ยไม่ถึง400ผมลงไลฟ์แล้วนะเอาผมจับเวลา10วิใครจะเป็นผู้กล้าใส่มา400ผมมาขอ1ท่านนับ10ครับ ไม่งั้นไอ้ดีไม่แบ่งแล้วนับ9ครับ นับ8ฮะ นับ7ฮะ โอ้โหพี่เปาน่ารักจัดแบ่งให้แคปจอดัน8พี่เปานี่ผู้กล้าหลอดไฟนะฮะ ผู้การต้มแซบรู้จักไหมนะครับ ใครอะ แคปจอดัน8ครับพี่ชาย400พูนสวัสดิ์ครับ